อ้าวมาแล้วนะ
มาเลย
หมายเลขสามเด็กชายอนุกูลอึ้งมนเทียม
ไก่หอบแล้ว
น้องลีโอซ่านะฮะจากมสองทับหนึ่งส่งเข้าประกวดครับ โอ้โห
สเต็ปการเดินมาจาก Miss
น้องยังขนาดนี้ครับส่วนพี่ปีที่แล้วมงลงไปแล้วนะ ปีนี้ก็กล่าวว่าจะสลับมงให้น้องว่างั้นครับแหม acting ดูเข้มแข็งมากขึ้นเลยทีเดียว คนต่อไปครับ รัชนนท์สุขยาครับ ดูครับแหมดูดู นี่มงไม่ลงจะมงมากครับมงไม่ลงหนูทำเองครับ
สวยมากนะคะน้องฟุก
มันเป็นมุกครับมันเป็นมุกครับอ่าเรียกความสนใจยัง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 อย่าทำหน่อยครับลุงนี่ทำหน่อยครับอ๋อหัวใจจะวายครับ โอ้โห ผมมามือเรียกคะแนนจากกรรมการนะครับวายสวยๆครับนี่รับคะแนนไปเต็มๆครับ น้องสักดาครับ